ไฟริบบิ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้กับงาน built-in ที่อยู่ภายใน อย่างเช่นว่าตู้ชั้นวางของเล่นกระเป๋า ชั้นวางหนังสือ หรือจะเป็นไฟริบบิ้นที่ติดตามเตียงไฟสวยๆแต่ว่าในส่วนตรงนี้ไฟริบบิ้นก็สามารถใช้งานภายนอกได้เหมือนกัน แบบนี้เลย ตรงนี้เราใช้เป็นไฟริบบิ้นที่ติดกับตัวฝ้าของหลังคานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยที่เป็นไฟทรงเหลี่ยมหรือทรงกลมที่ฝังกับตัวไม้ระแนงเข้าไป แต่ว่าในส่วนตรงนี้เราใช้เป็นตัวฝ้าเมทัลชีทตัวฝ้าเมทัลชีทเนี่ยในปีนี้ก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆ เพราะว่า ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ตัวของไม้ระแนงเลย เพราะไม้ระแนงเนี่ยมันจะค่อนข้างหนัก แต่ว่าตัวแผ่นเมทัลชีทเนี่ยน้ำหนักจะเบากว่าตัวของไม้ระแนงอย่างมากๆเลย ไฟริบบิ้นคืออะไร ไฟริบบิ้นจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นยาวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย ตรงนี้สามารถนำมาต่อกันได้เป็น สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย เมตรเลย โดยวิธีการต่อมันจะเป็นแบบกิฟต์นะครับ ก็คือเราเสียบปลั๊กเหมือนคล้ายๆแบบว่าเสียบสายแลนเลย สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านส่วนตัวซอยโรงหีบหนึ่งอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องไฟริบบิ้น ไฟริบบิ้นคืออะไร แล้วใช้งานในส่วนไหนจึงจะเหมาะสมเราไปติดตามชมกันครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วว่าไฟริบบิ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้กับงาน built-in ที่อยู่ภายใน อย่างเช่นว่าตู้ชั้นวางของเล่นกระเป๋า ชั้นวางหนังสือ หรือจะเป็นไฟริบบิ้นที่ติดตามเตียงไฟสวยๆแต่ว่าในส่วนตรงนี้ไฟริบบิ้นก็สามารถใช้งานภายนอกได้เหมือนกัน แบบนี้เลย ตรงนี้เราใช้เป็นไฟริบบิ้นที่ติดกับตัวฝ้าของหลังคานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยที่เป็นไฟทรงเหลี่ยมหรือทรงกลมที่ฝังกับตัวไม้ระแนงเข้าไป แต่ว่าในส่วนตรงนี้เราใช้เป็นตัวฝ้าเมทัลชีทตัวฝ้าเมทัลชีทเนี่ยในปีนี้ก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆ เพราะว่า ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ตัวของไม้ระแนงเลย เพราะไม้ระแนงเนี่ยมันจะค่อนข้างหนัก แต่ว่าตัวแผ่นเมทัลชีทเนี่ยน้ำหนักจะเบากว่าตัวของไม้ระแนงอย่างมากๆเลย ไฟริบบิ้นคืออะไร ไฟริบบิ้นจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นยาวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย ตรงนี้สามารถนำมาต่อกันได้เป็น สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย เมตรเลย โดยวิธีการต่อมันจะเป็นแบบกิฟต์นะครับ ก็คือเราเสียบปลั๊กเหมือนคล้ายๆแบบว่าเสียบสายแลนเลย เข้ากับโน้ตบุ๊กหรือเข้ากับคอมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลย ในส่วนของการเก็บรายละเอียดงาน ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีการซ่อนไฟไว้อยู่ใต้หลังคานะครับ ใต้หลังคาเนี่ยเราก็จะเป็นการเก็บเป็นกิฟล็อกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้างในหรือว่าจะเป็นเก็บตัวโชว์ไฟแบบนี้ ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราก็จะมีการเก็บงานให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นกาวสองหน้าได้ไหม ผมไม่แนะนำให้ใช้กาวสองหน้า เพราะว่าภายนอกเนี่ยยังไงมันโดนแดดโดนฝนเนี่ยตัวกาวสองหน้าเนี่ยมันหมดอายุไวแน่นอน ผมแนะนำให้ใช้เป็นกิฟล็อกนะครับคล้ายๆเป็นก้ามปูนั่นแหละ ก็เก็บงาน ในส่วนตรงนี้มีขายได้ทั่วไปเลย ไฟแสงสว่างเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white ผมแนะนำถ้าใครติดภายนอก ให้ใช้เป็นแสง warm white จะสวยงามอย่างมากๆ ในเวลากลางคืนเนี่ยสว่างอย่างมากๆเลย สว่างกว่าแสงขาวอีกนะครับ ในส่วนตรงนี้ และถ้าถามว่าไฟเนี่ย มันมีโอกาสขาดไหม มี อย่างเช่นเลยเนี่ยไฟมันจะเป็นดวงเล็กๆทีๆทีๆพันกว่าดวงเลย ถ้ามันขาดหลอดนึงเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้เหมือนกัน เพราะว่าเราแบ่งเป็นล็อกๆเลย อย่างเช่นว่าล็อกตรงนี้เราก็ติดเป็นหกเมตรอ่ะล็อกที่สองติดเป็นหกเมตร ล็อกที่สามติดเป็นหกเมตร อย่างอย่างเช่นว่าไฟดวงเดียวนี้เสียแค่อันเดียว เราก็ถอดตัวกิ๊บตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้อยู่ เราก็ถอดแล้วก็ดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่แค่นั้นเอง ไฟริบบิ้นเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ สามารถซื้อในห้างสรรพสินค้า หรือทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นแอปส้มทางคุณผู้ชมเนี่ยถ้าสายช้อปปิ้งเนี่ยน่าจะรู้ดีสำหรับไฟริบบิ้นวิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้เลย สามารถใช้ทั้งภายในบ้านก็ได้ ภายนอกบ้านก็ได้ แสงสีเนี่ยถ้าภายนอกเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้แบบสีแดงสีฟ้าหรืออะไรนะครับที่สำหรับภายในที่เป็นรีโมทกด ถ้าภายนอกเนี่ยผมแนะนำเป็นสีขาวหรือแสง warm white เท่านั้นนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบด้วย บางคนเนี่ยอชอบเป็นโทนสีแบบฟ้าๆก็เลือกไฟสีฟ้าก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเราก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ